กลับมาติดตามช่วงที่ 2 ของยามเช้าริมเจ้าพระยานะครับ
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ในทุกช่องทาง ขอบคุณคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามาทาง Facebook Live ด้วยนะครับ หลายท่านก็บ่นสถานการณ์การเมืองไทยมานะ มันก็อย่างนี้แหละ
อืมอืม มันก็เป็นเช่นนั้นแหละ
<sighs> ถึงบอกว่าไม่ต้องไปอินกันมากเนี่ยคุณกิติบ่นมาดูข่าวการเมืองแล้วเหนื่อยมากๆ ไม่ต้องเหนื่อยนักการเมืองเขาสรุปเขาเดี๋ยวเขาก็ตกลงกันได้ เขาตกลงกันไม่ได้อย่างไร เราก็ต้องทำมาหากินกันต่อไป
ค่ะ
แค่นั้นนะครับก็วนกันอยู่แบบเดิมนะ
อืมอืม
เรื่องของโควต้ารัฐมนตรีว่ากันไปแล้วกัน
อืมอืม
ถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากลเดี๋ยวเราก็
ใช่ค่ะ
มาซัดให้เห็นเหมือนเดิมนะครับ
อืมอืม
หลายคนบ่นมาเรื่องนี้เนาะ
หลายคนก็พูดถึงเรื่องของคุณชูวิทย์ด้วย อืมนะคะ
พาไปดูกันหน่อยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ว่าเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เนี่ยเปิดแถลงข่าวที่โรงแรมเดวิดสุขุมวิท
อืม
24 ช่วงบ่ายๆนะบอกว่าจะแฉเพื่อชาติรอบสองแต่ว่าเนื้อหาโดยสรุปก็คือไปตั้งข้อสังเกตกรณีแสนสิริเนี่ยซื้อที่ดินย่านทองหล่อ แต่บางช่วงบางตอนก็คือไปเหน็บคุณสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์เครือผู้จัดการ เอาแก้วน้ำที่มีน้ำเสียอะไรอยู่ภายในแปะที่ข้างแก้วบอกมิ้นฉี่ แล้วก็เอาไปวางไว้กับ standee รูปคุณสนธินะครับแล้วก็พูดท้าทายด้วยเสียงอันดัง บอกถ้าแน่จริงให้มาเอง อย่าส่งลูกกระจอกมา ซึ่งในห้องแถลงข่าวก็มีนักข่าวของ MGR อยู่ในนั้นนะ ก็เลยถามคุณชูวิทย์ว่า
เหรอ
ไม่มีสิทธิ์ลองฟังแล้วกัน
อ่ะฟังเสียง
ไปคุยกับคุณที่ห้องมาแล้วรอบที่แล้วอ่ะถูกต้อง
นักข่าวเหรอเนี่ย เฮ้ยโอ้โหไม่เห็นรู้เลยเนี่ย
คุณมี สิทธิ์ยังไงมาบอกผมลูกกระจอก
ไม่เห็นรู้เลย ไม่เห็นรู้เลยว่าคุณเป็นนักข่าว
คุณอย่าพูดแบบอย่างนั้นคุณชูวิทย์
ผมได้ข่าวว่าคุณมาอย่างอื่นนะ
อ้าว
ผมได้ข่าวว่าคุณมาอย่างอื่นนะ
แถลงมาผมก็ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ตำหนิคุณตรงไหนเลยผมก็ฟังคุณชูวิทย์แถลง
เอ้า ผมก็ยังไม่ได้ว่าอะไรคุณนี่
แต่คุณไม่มีสิทธิ์มาบอกผมลูกกระจอก
โอ้ขอโทษขอโทษขอโท
ผมว่าคุณในฐานะ ผมมาฐานะนักข่าว
ษ ขอโทษนักข่าวขอโทษนักข่าว
ถูกต้องคุณต้องขอโทษผมถูกแล้ว
ขอโทษ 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 ขอโทษ
คุณจะมีปัญหาอะไรกับนายคุณว่าไปเลยไม่เกี่ยวกันผมมาฐานะทำงานของผม
ขอโทษ ผมว่าคุณไม่ใช่นักข่าว
ก็แล้วแต่คุณเรื่องของคุณ
เอ้า
ก็เรื่องของคุณ
คุณจะมาทะเลาะกับผมเหรอ
ไม่ได้มาทะเลาะคุณเอ่ยก่อน
เอ้าแล้วยังไง
ก็ไม่ยังไงผมก็แค่ตอบโต้ผมมีสิทธิ์ตอบโต้คุณมีสิทธิ์ตั้งคำถามผมผมก็ตอบโต้คุณได้ไม่ใช่ว่าคุณจะพูดได้คนเดียว
คุณตอบโต้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณทำไมต้องขึ้นอารมณ์
ก็แค่นั้นก็จบก็จบ
ทำไมคุณต้องมีอารมณ์
คุณเสียงดังก่อนคุณเสียงดังก่อน
นี่ผมเสียงดังเหรอ
ก็ไม่เป็นไรก็จบไปไม่มีปัญหา
นี่ผมเสียงดังเหรอ
คุณจะแถลงข่าวอะไรคุณก็ว่าไปไม่ต้องไปนั่งกับผม
นี่ไงเอาไปฝากเขาหน่อย
ไม่
ได้ไหม
ใช่หน้าที่ผม
เอาแล้วคุณหน้าที่อะไร
ก็ผมเป็นนักข่าวไง
คุณนักข่าวครับผมถามคุณว่าคุณเป็นหน้าที่นักข่าว
เราคุยกันดีๆ
คุณก็ต้องเขียนข่าวในข้อมูลที่มาจากที่นี่ผมไม่เห็นคุณเขียนเลยนี่
แต่คุณรู้ได้ไงผมไม่เขียน
ก็ผมอ่านข่าวคุณอยู่นี่
อันนั้นส่วนในส่วนอื่นมันมีหลายคนต้องทำไม่ใช่เกี่ยวกับผม
โอ้โห เอาหน่ะเชื่อ
คุณจะว่า manager ก็ว่า manager ไม่จำเป็นต้องมาว่าผม
เอาเรื่องมาไปด้วยคุณไม่ว่าอะไรคุณก็ฟังนี่
งั้นคุณก็ห้ามไม่ให้ผมเข้าผมก็ไม่เข้าแค่นั้นเอง
อ้าวงั้นผมไม่ให้คุณเข้า
โอเคผมออกจบ
ออกเลย
แค่นั้น
ออกเลยเฮ้ยเชิญออกเลย เชิญออกเลย สายหัวไปเลย ทำไมเหรอ
ไม่มีอะไรผมจะกลับมา
ทำไมเหรอ เจ๋งเหรอ
ไงผมจะออกแล้วไม่ได้เจ๋ง
เออไปเลยไปเลย เอาไปเลยไปเลยไปเลย
ค่ะ
ช่วงท้ายจะยกแก้วมิ้นฉี่เนี่ยตามหลังแล้วบอกเอาไปฝากนายมึง ก็คุณผู้ชมมาดูแล้วกันเหมาะสมไม่เหมาะสมอย่างไรนะครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่คุณชูวิทย์กล่าวหาก็คือบอกว่าพวกเราไม่นำเสนอข่าวคุณชูวิทย์ไม่เป็นความจริงนะ ในเว็บไซต์ Manager ก็นำเสนออยู่ตลอด
ถอดคำพูดทุกคำพูดมาเลยด้วยซ้ำ
หลายครั้งเราก็เอามาอ่านละเอียดให้ฟัง
และคุณชูวิทย์ต้องแยกเหมือนที่พี่นักข่าวท่านนี้บอกไปส่วนเนื้อหาข่าวเป็นส่วนเนื้อหาข่าวส่วนวิเคราะห์เป็นส่วนวิเคราะห์
ครับ
การวิเคราะห์เขาอาจจะเห็นด้วยกับคุณหรืออาจจะไม่เห็นด้วยกับคุณแต่นั่นก็เป็นมุมมองเป็นทัศนะของบรรดาคอลัมนิสต์ของเราถูกไหมคุณโก้
ครับ
แต่ประเด็นสำคัญคือการให้เกียรติการเคารพเกียรติบุคคลอื่นค่ะ
ใช่
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะ เพราะฉะนั้นต่อไปเราก็ไม่ต้องนำเสนอข่าวคุณชูวิทย์ก็ได้ค่ะ
ครับ
คือคุณดูถูกคนที่เขาไปทำหน้าที่อ่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องนำเสนอข่าวคุณชูวิทย์
ไปดูทางแสนสิรินะครับเมื่อวานนี้เนี่ยบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนได้ออกมาชี้แจงถึงกรณีการจัดซื้อที่ดินที่มีการกล่าวหาว่าแสนสิรินั้นอาจจะได้มาโดยไม่ถูกต้องนะครับยืนยันว่าวิธีการจัดหาที่ดินของทางแสนสิรินะมีขั้นตอนและดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายนะสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้บริษัทเสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วเดี๋ยวก็จะมีการดำเนินคดีด้วยนะครับแสนสิริบอกแบบนี้ก่อนการอนุมัติจัดซื้อที่ดินเนี่ยแต่ละแปลงจะมีทีมสรรหาที่ดินที่มีความเชี่ยวชาญทำการตรวจสอบข้อมูลขั้นต้นแล้วก็รายละเอียดของที่ดินที่ได้รับการเสนอขายโดยมีการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการอย่างละเอียดทั้งในเชิงมหภาคการขยายตัวของเมืองประชากรโครงสร้างพื้นฐานรวมไปถึงการพิจารณาราคาตามกลไกตลาด
ค่ะ
สำรวจตลาดคู่แข่งเงินลงทุนกำไรที่คาดว่าจะได้รับส่งผลให้บริษัทมีกำไรสุทธิอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดกรณีที่ดินทองหล่อเนี่ยแสนสิริและบริษัทย่อยของแสนสิริกรรมการและผู้บริหารบริษัทดังกล่าวไม่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์ใดๆกับบริษัทที่เป็นผู้ขายที่ดินแปลงดังกล่าวนะครับแสนสิริซื้อที่ดินทองหล่อในปี 2559 ในราคา 1,100,000 บาทต่อตารางวาจากบริษัท N&N Asset จำกัดซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินตามโฉนดตั้งแต่ปี 51 ราคาดังกล่าวเป็นราคาที่เหมาะสมเทียบเคียงกับราคาตลาดตามที่มีการกล่าวอ้างว่าแสนสิริซื้อที่ดินแพงควรจะซื้อทั้งหมดเพียงแค่565ล้านบาทหรือเท่ากับตารางวาละ 650,000 บาทเท่านั้นเป็นการพูดไม่สมเหตุผล เพราะไม่มีเจ้าของที่ดินรายใดที่มีที่ดินอยู่ในซอยทองหล่อจะขายที่ดินในราคา 650,000 บาทต่อตารางวาณปี 59 นะ อีกทั้ง N&N Asset จำกัดซื้อที่ดินแปลงนี้มาตั้งแต่ปี 51 เป็นธรรมดาที่เจ้าของที่ดินต้องขายที่ดินที่มีกำไรคงเป็นไปไม่ได้ที่จะยอมขายในราคาตารางวาละ 650,000 บาทที่ต่ำกว่าราคาตลาดเป็นอย่างมาก ทางบริษัทลูกของแสนสิริเนี่ยอาณาวัน ไม่เคยให้กู้ยืมเงินแก่ N&N Asset จำกัดโดยมีหลักฐานที่อยู่ในสัญญาจำนองฉบับกรมที่ดินแล้วก็มีเอกสารแนบมา ว่าการจำนองดังกล่าวเป็นการจำนองเพื่อประกันการปฏิบัติตามสัญญาซื้อขายที่ดินของผู้ขายเพื่อให้ผู้ขายปฏิบัติตามสัญญาให้ครบถ้วนซึ่งรวมไปถึงการดำเนินการเคลียร์ผู้เช่าในที่ดินเพื่อโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินโดยปลอดจากภาระผูกพันใดๆเข้าใจพอยต์ตรงนี้ไหม
อืม
คือจะขายที่ดินกันแต่ว่าที่ดินเนี่ยมีคนเช่าอยู่
ค่ะ
ทางผู้ขายเขาต้องไปจัดการอะไรให้เรียบร้อยก่อนเขาก็เลยทำสัญญาลักษณะของการจำนองอะไรกันไว้ก่อนเพื่อเป็นหลักประกันว่าต้องไปเคลียร์กันให้จบนะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมา
อืม ค่ะ
เมื่อผู้ขายได้ดำเนินการครบถ้วนเสร็จสิ้นแล้วแสนสิริจึงได้ดำเนินการรับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินแปลงดังกล่าวและจัดทำเป็นโครงการอาคารชุดที่มีการขายและโอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้าแล้วทั้งนี้แสนสิริอยู่ในระหว่างการพิจารณาดำเนินการทางกฎหมายต่อผู้กระทำการกระทำบิดเบือนข้อมูลและทำให้ชื่อเสียงแสนสิริได้รับความเสียหายแสนสิริยืนยันได้ดำเนินการถูกต้องโปร่งใสตรวจสอบได้จึงขอชี้แจงมาณที่นี้ครับ
เช่นเดียวกันนะคุณเศรษฐาทวีสินเองเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยโพสต์ Facebook ล่าสุดนะคะประเด็นที่มีการออกมาแถลงข่าวเรื่องการซื้อขายที่ดินแปลงสุขุมวิท
ครับ
55 ปัจจุบันคือโครงการคุณบายยู
ครับ
และทางแสนสิริออกแถลงการไปเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณเศรษฐาเนี่ยบอกว่าคือตัวเองเป็นอดีตผู้บริหารแสนสิริแล้วก็นำพาบริษัทผ่านวิกฤตมาหลายครั้งอันนี้ก็ว่ากันไปแล้วก็ทำบริษัทบริหารอย่างถูกต้องตามหลักธรรมาภิบาล การตรวจสอบเป็นเรื่องที่ยอมรับได้แล้วก็พร้อมจะรับการตรวจสอบด้วยนะคะแต่จะต้องสร้างสรรค์และทำด้วยเจตนาบริสุทธิ์มีข้อเท็จจริงที่ถูกต้องไม่บิดเบือนไม่นำเสนอข้อมูลอันเป็นเท็จในขณะที่ผมเป็นผู้บริหารคุณเศรษฐาก็อธิบายไปก็ตามที่แสนสิริออกแถลงการนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นคุณเศรษฐาบอกว่าการกระทำใดๆก็ตามที่บิดเบือนและไม่เป็นความจริงเดี๋ยวฝ่ายกฎหมายจะรวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริงเพื่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมอย่างถึงที่สุดอย่างแน่นอนนะคะการที่ฝ่ายกฎหมายของบ้านเมืองเข้ามาตรวจสอบเป็นเรื่องที่ถูกต้องและพึงกระทำแต่การที่บุคคลหนึ่งปลุกปั่นตั้งสมมติฐานขึ้นมาเองโดยมีเป้าหมายบางประการอันนี้คุณเศรษฐาบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง นะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะกรณีของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคือพูดง่ายๆคุณผู้ชมเราอธิบายภาพให้ฟังก่อนนะ กฎหมายใหญ่กฎหมายแม่นะผ่านแล้วเพราะว่าราชกิจจานุเบกษาประกาศแล้วแต่กฎหมายแม่จะดำเนินการต่อไปได้คือต้องมีกฎหมายลูกที่เป็นวิธีปฏิบัติกฎหมายลูกตรงนี้ค่ะยังไม่ออกในรัฐบาลชุดนี้เพราะต้องให้
ครับ
เกียรติให้อำนาจให้ทุกอย่างกับ
อ่า
อันดับแรกต้องเป็นคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ
ใช่
ที่จะต้องไปเอาเสนอแผนต่อรัฐมนตรีคลังและรัฐมนตรีพม.หรือรัฐมนตรีมหาดไทยก็ตามคือพูดง่ายๆเขาเป็นร่มใหญ่มาแต่ how to ในการปฏิบัติเขาให้เป็นรัฐบาลหน้า เรื่องนี้คุณจุติไกรฤกษ์ก็เลยออกมาเน้นย้ำนะคะว่า ผู้ที่เคยได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุณปัจจุบันยังคงได้อยู่ค่ะได้แล้วได้อยู่ได้ต่อจนกว่าโน่นล่ะค่ะมีรัฐบาลใหม่เข้ามาคณะกรรมการผู้สูงอายุไปคุยกันว่าโอเคจะปรับหลักเกณฑ์อะไรยังไงแล้วก็ให้ครม.ใหม่เป็นคนอนุมัติซึ่งตอนนี้สบายใจได้นะคะเบี้ยยังไม่สะดุดยังได้เหมือนเดิม 100% ค่ะเมื่อวานนี้คุณจุติไกรฤกษ์นะคะบอกว่าอย่างนี้ มองว่ากระทรวงมหาดไทยยังไม่ได้โยนมายังพม.เขาก็ทำตามระเบียบปฏิบัติเพราะว่าทุกคนก็ไม่อยากทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญใช่ไหมคะก็ต้องไปดูซึ่งทางคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเนี่ยเขากำหนดเกณฑ์พร้อมชี้แจงรายละเอียดก็คือ 1. ทุกคนยังได้รับเบี้ยยังชีพเหมือนเดิมทุกประการ 100% ไม่มีใครตกหล่น 2. รอค่ะรอการกำหนดกฎเกณฑ์ใหม่จากทางคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ 3. แนวทางจะเอาไม่เอาจะอะไรยังไงก็ต้องให้รัฐบาลใหม่เป็นคนเคาะและ 4. มีความกังวลว่าเวลาให้ต้องคำนึงถึงกลุ่มอื่นๆของสังคมด้วยตอนนี้เรามีเด็ก 21 ล้านคนผู้พิการ 3 ล้านแล้วก็ผู้สูงอายุ 11 ล้าน ผู้สูงอายุ 11 ล้านเนี่ย รับอยู่ 89,000 ล้านบาท ส่วนคนที่จนจริงๆเนี่ยเพียง 4 ล้านดังนั้นก็เลยถามว่าเอ๊ะถ้างั้นเราเกลี่ยงบตรงนี้เอาไปช่วยในส่วนของคนที่มีความต้องการมากที่สุดก่อนจะดีไหมหากรัฐบาลใหม่บอกว่าพร้อมจะให้เงินเดือน 3,000 ก็คือว่าปรับหลักเกณฑ์ใหม่ถ้าคุณทำได้คุณก็ทำเลยไม่เป็นไรหลักเกณฑ์อันนี้คือเพิ่มได้ ซึ่งคุณจุติก็ยังยืนยันนะคะว่ายังไม่ได้วางกรอบหรือเงื่อนไขเพราะว่าอันนี้ต้องให้คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเป็นคนเคาะ
ผมเพิ่มตัวเลขให้นิดนึงพอดีพี่พิมพ์พูดถึงเรื่อง 3,000 จะจ่าย 3,000 ได้คุณจุติบอกว่าต้องได้ภาษีเพิ่มปีละ 720,000 ล้าน
ค่ะ
ปัจจุบันพม.ได้งบมาปีละ 8,000 ล้าน
8,000 ล้าน
ถ้าจะไปจ่าย 3,000 ไปหามาอีก 9 เท่า
ก็เราไม่ได้เป็นรัฐบาลไงเราเลยไม่ได้ทำไงเราไปรีดภาษีไงที่อาจารย์เดชรัตน์ใช่ไหมบอกไว้ว่าเราจะเก็บมาจากไหนบ้างที่คุณโก้อธิบายให้ฟังเมื่อวานนี้นะคะ เอาล่ะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทั้งหมดทั้งมวล คุณจุติ สรุปประเด็นเลยก็คือว่าคือเป็นร่มใหญ่ออกมาแต่ว่าต้องรอคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเป็นคนเคาะหลักเกณฑ์แล้วเคาะแล้วไม่ใช่เคาะเลยแล้วได้เลยนะคะต้องส่งไปให้รัฐบาลใหม่ตัดสินใจก่อน
ใช่
แล้วจะให้ความมั่นใจได้ยังไงคะเพราะหลายคนกังวลว่าจะโดนตัดนะคะ
เรื่องนี้เหมือนแวดเลย
จริง
<laughs> ไม่มีใครแตะละ
ฉันละเหนื่อยใจมากเลยอะเธอ
แต่ผมเห็นแล้วว่าเขาจะมาลักษณะแบบไหน
ทำไม อืม
เขาจะแบบนี้
อืม
คล้ายๆกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือให้ตัวเลขพื้นฐานเท่ากันหมด
ค่ะค่ะ ใช่
แต่ใครที่ต้องมีความจำเป็นมากกว่าเขาจะไปให้เพิ่มในส่วนนั้น
อืมอืม
ไม่ได้ให้ทุกคน
แต่ประเด็นอย่างที่เมื่อวานเราคุยกันในรายการว่าถ้าคุณให้อะไรที่เพิ่มนะคุณไม่ต้องประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าเพราะถือว่าได้รับการได้รับเหมือนเป็นแบบโอเคพอใจแต่ถ้าคุณจะไปตัดลดสิทธิ์แม้แต่นิดเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่คุณต้องบอกเขาก่อนเนิ่นๆ
เออ ใช่ ครับ ครับแล้วก็คุณจุติคูณเลขผิดต้อง90เท่าของงบกระทรวงนะถ้าจะไปให้เบี้ยผู้สูงอายุอย่างเดียว
ฉันตกเลข <laughs> คืออ๋ออีกประเด็นหนึ่งที่พูดเอาไว้ด้วยที่เมื่อวานนี้นายกอธิบายเรื่องนี้ด้วยก็คือแล้วก็คุณจุติด้วยแหละพูดว่า
ครับ อืมอืม
คือณปัจจุบันเรามีผู้สูงอายุตอนนี้11 ล้านใช่ไหมคะ
ครับ
งบเราเนี่ยก็เป็น 70,000 กว่าล้านแล้วอะ
ผู้สูงอายุเพิ่มปีละประมาณ500,000คน
ถูกค่ะ
เออ
<coughs> แล้วเรากำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบ
อืม
เพราะอะไรเพราะคนดูแลสุขภาพมากขึ้นการแพทย์เจริญขึ้นแล้วถ้าวันหนึ่งผู้สูงอายุแตะ20 ล้านคุณคูณเลขที่จะให้เข้าไปสิ
แล้วงบประมาณมันไม่ใช่แค่ส่วนของเบี้ยยังชีพไงเอาตัวอย่างอย่างบัตรทองเนี่ยพอเป็นผู้สูงอายุเยอะขึ้นเนี่ย
ถูกถูก อืม อืม
งบประมาณที่ใช้ในระบบประกันสุขภาพมันก็เพิ่มขึ้นด้วยหลายคนบอกว่าระบบประกันสุขภาพสุดท้ายมันจะล่มนะถ้าเกิดว่ายังเป็นอยู่แบบนี้อะ
ก็ต้องมากขึ้น ใช่ค่ะ ใช่ แล้วคุณดูดิคุณหมอคุณพยาบาลที่แบบ
อืม
อัตราบางทีหมอที่แบบอยู่โรงพยาบาลไกลมากๆโรงพยาบาลเล็กๆอ่ะ หนึ่งต่อคนไข้ทั้งหมดอ่ะ
ครับ อ่า
แม้แต่โรงพยาบาลเอกชนค่ะที่ฉันเคยพาคุณแม่ไปตรงบางใหญ่อ่ะคุณโก้
ครับ
กลางคืนอ่ะมีหมอเวรแค่คนเดียวก็ถามพยาบาลพยาบาลบอกว่าโอ๊ยเงินดียังไงอ่ะคุณหมอก็ไม่ไหวค่ะโหลด
ครับ ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าจะทำก็ต้องไปหาเงินมาผมอย่างที่อธิบายไปเมื่อวานเนี่ยอย่าง 3,000 บาทถ้าจะทำได้ต้องไปเอาพวกภาษีแบบภาษีบริษัทรายใหญ่ภาษีที่ดินอะไรแบบนี้เพิ่มมา
ภาษีมรดก
ซึ่งสุดท้ายอ่ะกี่ยุคกี่สมัยมันไม่เคยเก็บได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะ
เพราะอะไรรู้ป่ะคุณไปดูดิดิฉันจำได้เลยตอนสมัยสนชน่ะโอ้โห ออกมาปกป้องแผ่นดินอธิปไตยปกบลาบลาบลาพอจะเสนอกฎหมายเก็บภาษีที่ดินภาษีมรดก ค้านก่อนเลยคนแรกเลยอ่ะฉันก็ตกใจเลย
เออ ปัจจุบันที่เก็บกันอยู่เนี่ยเป็นอัตราที่ค่อนข้างลดหย่อนลงมามาก
ใช่ใช่
แล้วในระดับที่เป็นภาษีเจ้าของที่ดินที่เป็นแปลงใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการหลีกเลี่ยงอะไรของเขา
ปลูกกล้วยปลูกกล้วย
นั่นแหละ ว่ากันไปแล้วกัน
<laughs> คุณไปดูตรงไอเนี้ยคุณโก้บ้านคุณต้องผ่านอ่ะก่อนพอเลี้ยวซ้ายจากแยกแครายมั้งคะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ก่อนจะตรงไปที
แถวบ้านผมเมืองทองก็ปลูกที่เคยเป็นข่าวไง
่ ปลูกกล้วยจ้ะฉันก็แบบ
เออ
สวนกล้วยแล้วหนึ่ง
นะเอาที่สบายใจและกันไปดูอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
เรื่องของรองอ๋องนะครับเมื่อวานนี้คุณศรีสุวรรณจันยายื่นหนังสือผ่านคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาคนที่2ถึงนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาขอใช้อำนาจของกรรมการจริยธรรมสภาดำเนินการพิจารณาไต่สวนและก็ลงโทษสสตามข้อบังคับประมวลจริยธรรมสสและกรรมาธิการปี 63 กรณีนายปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลกพรรคก้าวไกลรองประธานสภาคนที่1กระทำการอันมีลักษณะเป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเป็นการสื่อสารการตลาดให้กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ผลิตขึ้นในจังหวัดพิษณุโลกอันเข้าข่ายการฝ่าฝืนข้อบังคับว่าด้วยประมวลจริยธรรมของสส และมาตรฐานทางจริยธรรมและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง คุณศรีสุวรรณบอกว่ากรณีนี้ผิดพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปี 51 มาตรา 32 ชัดเจนนะครับการโพสต์แบบนี้ไม่ใช่ความเผลอเรอเพราะคนในโซเชียลมีเดียท้วงติงแล้วแต่ปรากฏว่าคุณปฏิพัฒน์ยังคงออกมาชี้แจงให้เห็นถึงว่ากฎหมายดังกล่าวมีข้อด้อยแสดงว่าคุณปฏิพัฒน์เองก็รู้ว่ามีกฎหมายอยู่ดังนั้นการที่ออกมาลักษณะแบบนี้ถือว่าผิดนะมาตรา 59 เจตนาเล็งเห็นผลหรือประสงค์ต่อผลนอกจากนี้ยังมีประกาศสำนักนายกที่ห้ามโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ดังนั้นปฏิเสธไม่ได้เรื่องนี้นะโทษปรับ 50,000 ถึง 200,000 จริงๆหลายคนบอกว่ามันมีโทษสูงกว่านี้นะ และมีโทษอาญาคุณปฏิพัฒน์ต้องยอมรับสภาพในเรื่องนี้ในช่วงบ่ายวันนี้ตนจะไปยื่นต่อคณะกรรมการควบคุมแอลกอฮอล์กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขด้วยเพื่อให้สอบสวนและเอาผิดตามกฎหมายต่อไป ส่วนประเด็นจริยธรรมเป็นหน้าที่ประธานสภาครับคุณวันมูฮัมหมัดนอมัทาเป็นผู้ดำเนินการเรื่องนี้สร้างความเสื่อมเสียอย่างไรก็ตามสิ่งที่ร้ายแรงที่สุดคือมาตรฐานจริยธรรมที่ออกโดยศาลรัฐธรรมนูญที่ต้องมีการไปยื่นร้องต่อปปช.แล้วก็การฝ่าฝืนมาตรา 53 จะไปยื่นใน 1-2 วันนี้อย่างนี้ไม่พลาดนำไปสู่การกระเด็นออกจากตำแหน่งอย่างชัดเจนครับ
ค่ะ <laughs> ว่ากันไป ส่วนกรณีที่คุณเท่าพิภพอ่ะ คือแกก็เชียร์ เพราะแกแนวแนวเดียวกัน <laughs> ด้วยคุณก็แนวคราฟเบียร์
ใช่คือถ้าคุณเท่าพิภพสนับสนุนเรื่องของ
อืมอืมครับ
คนตัวเล็กตัวน้อยลุกขึ้นมาทำซึ่งอันนี้ผมก็เห็นด้วย
ใช่ อืม
แต่เรื่องของการโฆษณาในเมื่อกฎหมายมันมีอยู่อ่ะ
ใช่
คุณจะไปละเมิดไม่ได้
ถึงคุณจะบอกว่ามันเป็นกฎหมายล้าหลังไม่ก้าวหน้า แต่กฎหมายยังมีผลบังคับใช้นะคะ คุณเท่าพิภพก็เลยบอกไม่มั่นใจว่าใครจะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน แต่ว่าจุดยืนของตนและพรรคชัดเจนมานานแล้ว สนับสนุนการแก้กฎหมายที่บอกห้ามโฆษณาตามมาตรา 32 ของพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ คือเคยคุยกับคนที่ออกกฎหมาย เป็นคนที่ยกร่างเขาบอกเขาไม่ได้มีเจตนาจะจับประชาชนอยู่แล้ว คนธรรมดาส่วนใหญ่ เขาจะจับคนที่เปิดร้านค้าผับต่างๆ รวมถึงผู้ผลิต เพราะชัดเจนเลยว่าโทษใครเป็นผู้ผลิตด้วยที่จะต้องจ่ายแพงกว่าเป็น 10 เท่า เป็นจำนวนเงิน 500,000 บาท เราไม่เห็นด้วยอยู่แล้วกับมาตรานี้ที่บังคับใช้กับประชาชนมาอย่างยาวนาน มีคนถามมาเยอะว่าตกลงโพสต์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ไหม มองว่ามาตรานี้มีปัญหาในการบังคับใช้โดยหลักการอยู่แล้วและไม่ควรใช้กับบุคคลทั่วไปที่ถ้าพิสูจน์ไปได้ว่าเขารับเงินค่าโฆษณามาก็ไม่ควรไปจับเขา ส่วนกรณีที่คุณราเมศรัตนชเวงออกมาตีความว่ามีความผิดเท่าพิภพบอกไม่อยากก้าวล่วงเจ้าหน้าที่นะแต่ยืนยันว่ากฎหมายนี้ไม่ควรใช้กับบุคคลธรรมดา ก็เลยตั้งคำถามว่าถ้าเกิดคุณปฏิพัฒน์ไม่ได้เป็นรองประธาน
อ่า
ไม่ได้เป็นสส ไม่ได้เป็นคนสาธารณะที่มีคนรู้จักอะ โพสต์ไปอะ
มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จริง คุณเข้าใจไหมว่าความดังเนี่ยมันต้องมาพร้อมความรับผิดชอบด้วยคุณเท่าพิภพหรือถ้าเป็นคุณเท่าพิภพโฆษณาคุณก็เคยโดนมาแล้วถูกไหมคะ
อืม
บอกไม่ได้เป็นประเด็นใหญ่อะไรเลย คุณราเมศว่ายังไง คุณราเมศบอกว่าอย่างนี้ค่ะ สอนกฎหมายเท่าพิภพ บอกไปดูนะไปดูพรรคให้อ๋อที่คุณเท่าพิภพแกสวนกลับไงว่าไปเลือกหัวหน้าพรรคตัวเองให้ได้ก่อน
อ่า
<laughs> คุณราเมศแกก็เลยบอกว่าอย่างนี้นะคะบอกว่าไอการที่มาอวดอ้างสรรพคุณโดยที่แบบตัวเองเป็นถึงรองประธานสภาคนที่หนึ่งแล้วก็แบบ มันลักษณะการเชิญชวนอะบอกว่าคุยกับคนร่างกฎหมายแล้วด้วย ไม่อยากให้จับก็พาตัวไปเป็นพยานสู้คดีเอาก็แล้วกัน จริง คุยแล้วใช่ไหมไม่อยากให้จับงั้นพาคนร่างไปเป็นพยานในการสู้คดีก็แล้วกันเพราะว่าตอนนี้กฎหมายยังมีผลบังคับใช้อยู่ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายคุณราเมศบอกถ้าแน่จริงนะคุณเท่าพิภพคุณโพสต์แบบเดียวกับคุณปฏิพัฒน์เลย เอาโพสต์นึงก็ได้ แล้วดูดิว่าผลมันจะเป็นยังไงอย่าเอาความถูกใจมาละเมิดกฎหมายคำนี้ดีนะคะอย่าเอาความถูกใจมาละเมิดกฎหมายปากบอกจะเป็นผู้นำบริหารบ้านเมืองเรื่องแค่นี้ยังปฏิบัติตามกฎหมายไม่ได้แล้วใครจะกล้าฝากความหวังไว้ที่คุณ ส่วนไอ้ที่มาพาดพิงพรรคเราว่าไปเลือกหัวหน้าพรรคให้ได้ก่อนที่จะมาพูดเรื่องคุณปฏิพัฒน์คนละประเด็นสู้ไม่ได้และบิดตัวหนีไปพูดประเด็นอื่นเรื่องหัวหน้าพรรคเป็นเรื่องที่เราปฏิบัติตามกฎหมายเป็นเรื่องภายในพรรคส่วนพวกคุณคุณทำเรื่องผิดกฎหมายคุณเท่าพิภพอย่าเข้ามายุ่งเรื่องของคนอื่นไปเปิดพจนานุกรมเอาเองว่าอย่าเข้ามายุ่งเรื่องของคนอื่นหมายความว่า
ฮะ
พูดสั้นๆสิ <laughs> หมายความว่า
<laughs> จะให้พูดเหรอ
ไปเป็นห่วงหัวหน้าพรรคคุณเถอะอุ้ย บอกไปอีกหลายคนด้วยนะคะว่าอย่าเอาความถูกใจมาเป็นเรื่องถูกกฎหมายทุกเรื่องเพราะบางเรื่องถูกใจพวกคุณแต่ไม่ถูกกฎหมายดังนั้นต้องสร้างจิตสำนึกในการเคารพกฎหมายก่อนจะมาบริหารประเทศ
ครับ
ส่วนประเด็นที่เท่าพิภพบอกว่าไม่อยากตอบต่างชาติเลยอะว่ารองประธานสภาโดนเด้งเพราะว่าไปโพสต์รูปเบียร์ โอ้ย
ใช่ไม่อยากบอกบอกไปเขาก็ขำ
อาย
<laughs> เขาก็อาย
ต้องคุณเท่าพิภพมันต้องอันดับแรกคุณต้องอายจ้านี่ไง บอกว่าคนทั้งประเทศต้องอายเพราะว่าถ้าเกิดคนระดับรองประธานสภาผู้แทนราษฎรโพสต์ Facebook โฆษณาแอลกอฮอล์ทำผิดกฎหมายแล้วต้องหลุดจากตำแหน่งอันนี้คุณต้องอาย
ขอเพิ่มความเห็นอีกท่านหนึ่งครับพอดีเพิ่งไปเห็นมาความเห็นของศาสตราจารย์ดร.ชัยยันต์ ชัยพรนะครับจากรัฐศาสตร์จุฬานะโพสต์เรื่องนี้เลย30 นาทีที่ผ่านมานี่เองบอกว่าสสกับการกระทำผิดกฎหมายการที่ประชาชนโพสต์ภาพขวดเหล้าเบียร์หรือว่าแก้วเบียร์ที่มีโลโก้เบียร์ไม่ใช่ความผิดตามกฎหมายนี้แต่บุคคลที่มีชื่อเสียงกับบุคคลทั่วไปมีความแตกต่างกันถ้าเป็นบุคคลทั่วไปโพสต์ภาพคู่กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยไม่มีข้อความเชิญชวนอวดอ้างชักจูงใจก็ไม่เป็นความผิดแต่ดาราหรือบุคคลที่มีชื่อเสียงมีผู้ติดตามเป็นจำนวนมากทำให้คนหันมาสนใจสินค้ามีผลเป็นการโน้มน้าวหรือชักจูงใจไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมไม่สามารถทำได้โดยฐานความผิดโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามโทษตามกฎหมายจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 500,000 หรือทั้งจำทั้งปรับแต่ถ้าเป็นการโฆษณาของผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าปรับ 500,000 โดยมีการกำหนดอัตราการเปรียบเทียบปรับเอาไว้ด้วยเรื่องนี้อาจารย์ชยันบอกก็ว่ากันไปตามกฎหมายและอาจารย์ก็มีแวะไปเรื่องของการไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายหรือฝ่าไฟแดงด้วยนะก็คือมีโทษเท่ากันสำหรับบุคคลทั่วไปดาราบุคคลสาธารณะและนักการเมืองเพียงแต่นักการเมืองไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลายเป็นปกติหรือฝ่าไฟแดงตามน้ำแม้โทษตามกฎหมายจะไม่แตกต่างจากบุคคลอื่นแต่มันก็รู้สึกแปลกๆและน่าสงสัยกับการอาสามาทำงานเป็นตัวแทนดูแลผลประโยชน์สาธารณะ หากเห็นว่ากฎหมายมาตรา 32 พรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปี 51 มีปัญหาควรแก้ไขไม่ใช่ฝ่าฝืนแล้วบอกกฎหมายไม่ดีเหมือนเรื่องมาตรา 112 เช่นกันไม่เห็นด้วยก็หาทางแก้เสียไม่ใช่ไปฝ่าฝืนหรือสนับสนุนผู้ที่ฝ่าฝืนส่วนเรื่องที่ผมฉีกบัตรเลือกตั้งผมยินดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมน้อมรับคำตัดสินซึ่งถึงที่สุดศาลฎีกาตัดสินว่าผมผิดลงโทษทั้งจำคุกรอลงอาญาปรับเงินและตัดสิทธิทางการเมือง 5 ปีโดยสรุปก็คืออาจารย์ชัยนันท์บอกว่าอาจารย์ก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องของทางกฎหมาย
ค่ะ อืม
อาจารย์ก็อารยะขัดขืนแล้วก็ยอมรับโทษตามกฎหมาย
ค่ะ อาจารย์เคยบรรยายให้ฟังด้วยซ้ำไปว่าเดียวดายหน้าบัลลังก์มันเป็นยังไง
อาจารย์ไม่ได้ออกมาบ่นนะว่ากฎหมายไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้อาจารย์รู้ว่าอาจารย์ทำผิดอาจารย์ขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรมรับโทษตามกฎหมาย
อืม อืม ท้าวพิภพบอกขอให้เอาพอประมาณนะผู้มีอำนาจอย่าให้สูญเสียหลักการจนเราอยู่ไม่ได้ ฮะ
หลักการคือกฎหมายไง
เหนื่อยใจปิดท้ายค่ะเมื่อวานนี้เป็นวันเปิดรับสมัครเลือกตั้งซ่อมเขต3ระยองวันแรกนะคะที่ว่าการอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะเมื่อวานนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นำทีม แล้วก็คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนด้วยนะคะไปส่งคุณพงศธรสอนเพชรนรินทร์ค่ะเป็นผู้สมัครเขต3ระยองของพรรคก้าวไกลคนก็ไปรอต้อนรับไปรอให้กำลังใจไปรอเชียร์ ไอซ์นครชัยก็ไปแล้วนะคุณโก้ ก็ทางด้านของนายอำเภอแกลงคุณการจรัสบอกว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เปิดรับสมัครหมายถึงเมื่อวานนะคะเขาเปิด 15 ถึง 19 นะคะสรุปเมื่อวานเนี่ย มีผู้สมัครแค่คนเดียวก็ได้เบอร์1ไปเลยสมมุตินะคะถ้าไม่มีผู้สมัคร ก็ต้องเอาชนะโหวตโนคือ 20% ให้ได้ที่เนี่ย มี2อำเภอด้วยกันเขต3ก็คืออำเภอแกลงกับอำเภอเขาชะเมามีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด207หน่วยอยู่ที่แกลง178แล้วก็ที่เขาชะเมาเนี่ย29ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด 122,582 คนนะคะก็พร้อมทุกคนพร้อมหมดเลยนะคะพิธาบอกว่าวันนี้ตนกับชัยธวัฒน์มาให้กำลังใจอยากขอโอกาสให้ประชาชนเขต3เนี่ยออกมาเลือกนายพงศกรเข้าไปเพื่อที่จะพงศธรนะเพื่อที่จะรับใช้พี่น้องประชาชน10 กันยากายโยนี่เป็นสโลแกนของพรรคเขานะคะก็มั่นใจว่าเพื่อไทยไม่ใช่ขออภัยก้าวไกลจะได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งไม่หนักใจคู่ต่อสู้ด้วยนะคะเบื้องต้นคาดว่าพรรคที่ได้อันดับ2อันดับ3อันดับ4จะลงสมัครด้วยแต่เดี๋ยวก็ต้องรอดูก่อนก็แล้วกัน แม่พอแกโดนยกคำร้องเรื่องถือหุ้นของชั้นไต่สวนนะแกคุยเลยนะคุณโก้
อืม
เขาบอกก็เห็นความปกติมาตั้งแต่แรกแล้วอยากให้จบไวๆด้วยอยากกลับไปทำงานแล้ว แล้วก็พูดเรื่องเบี้ยยังชีพที่เรือดำน้ำยังซื้อได้ <laughs> ตามสไตล์ตามสไตล์
ครับ
ส่วนก็คือบอกแล้วค่ะคือเขาพร้อมเขาลงเขาเลือกเขาพร้อมจะให้เลือกแล้วอะค่ะถ้าไม่มีใครลงเขาต้องชนะเกณฑ์ 20% ให้ได้
นะ ว่าไป ปิดท้ายเบรกนี้ครับสั้นๆนิดนึงเรื่องของคดีความเมื่อวานนี้พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยสสบัญชีรายชื่อเนี่ยมอบหมายให้ผู้ช่วย ประจำตัวคุณธนดลสุวัฒนฤทธิ์เนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีเรื่องของหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาแล้วก็พรบคอมนะครับโดน2คนเบื้องต้นก่อนเป็นคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งแล้วก็ยูทูบเบอร์ช่องดังช่องหนึ่งนะในเนื้อหาข่าวไม่ได้บอกว่าเป็นช่องไหนอย่างไรไปแจ้งความต่อตำรวจสอทนะครับเรื่องที่คอลัมนิสต์รายนี้แล้วก็ยูทูบเบอร์อีกหนึ่งรายเนี่ยมีพฤติกรรมวิพากษ์วิจารณ์ต่อว่าพลตำรวจเสรีพิสุทธิ์อย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมานะครับนอกจากนี้ก็จะเตรียมแจ้งความดำเนินคดีเพิ่มเติมบุคคลในโซเชียลมีเดียอีก 20 รายส่วนใหญ่ก็เป็นยูทูบเบอร์ที่วิพากษ์วิจารณ์พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์ด้วยถ้อยคำหยาบคายในข้อหาเดียวกันรวมไปถึงแจ้งข้อหาเตรียมแจ้งดำเนินคดีกับบุ้งทะลุวัง
ค่ะ
ที่ด่าพลตำรวจเสรีพิสุทธิ์พร้อมท้าทายให้มาเจอกับท่านโดยฝากบอกไปถึงบุ้งว่า ไปเจอกันในชั้นศาลเท่านั้น ส่วนกลุ่มผู้ถูกกล่าวหาทั้งหมดเหล่านี้จะเข้ามาขอโทษและจะยกโทษถอนแจ้งความหรือไม่คุณธนดลบอกเป็นดุลยพินิจของท่านนะครับทางผู้บัญชาการของทางสอท.ก็รับเรื่องเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวคงจะต้องมีการเรียกมาตรวจสอบต่อไปครับ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าพาไปดูโอ้โหคือขึ้นเทรนด์ TWITTER แล้วก็มีการพูดถึงกันเยอะกรณีของครูกายแก้วคือพูดถึงตั้งแต่วันที่การจราจรติดขัดมันมีเหตุอะไรก็คือ รูปปั้นที่กำลังจะเอาไปตั้งตรงไนท์บาซาร์ตรงรัชดานะคุณโก้ปรากฏว่าคือติดสะพานคนก็แบบวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเกิดนั่นนู่นนี่ตอนเอาไปตั้งไว้ที่นั่นน่ะ คนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าคือช่วงนี้พายุมันเข้าถูกไหมคุณโก้คนก็วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องอะไรแบบนี้แล้วก็มีการคุยกันในโซเชียลเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปติดตามค่ะ
ครับ